สวัสดีครับ วันนี้ก็มากรีดยางอย่างเช่นเคยนะครับ กรีดยางไหลที่บ้านนะ คืนนี้จะให้ดูนะครับคือผมเจอต้นไม้ชนิดหนึ่งครับ ผมตามหามาก็ หลายวันมากครับ ผมเพิ่งเจอเมื่อเช้านะครับ เมื่อเช้าเมื่อเช้าเมื่อวานเมื่อวานนะครับไม่ใช่เมื่อเช้าขอโทษที แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายไว้ คือวันนี้ก็ว่าจะมาพูดนะครับแต่น่าจะเป็นตอนตอนตอนเช้านะครับ ตอนเช้า มันมีรอยถางป่าครับ แต่ว่ามันเขาไม่ไม่เห็นมันครับนี่ครับ ไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยครับ นี่นะครับ มันเพิ่งแตกไปนะครับ ประมาณถ้า สิบ เกือบครึ่งเดือนนะครับ มันแตกแตกได้ขนาดนี้ครับเพราะว่ารอยมันดุกฟันนะครับตรงโคนนะครับ นี่ผมตามหานานแล้ว ผมเจอในป่ายางนะครับอยู่บนเขานะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้เขาเรียกว่า ปลาไหลเผือกนะครับ นี่ครับ ขออนุญาตนะครับ มันจะมืดไปนิดนึงครับปลาไหลเผือกครับ ผมเจอมันมันจะรกกว่านี้นะครับผมแปลกมันมันมีหญ้าอะไรอยู่ด้วยเนี่ย นี่นะครับ ผมกะว่าพรุ่งนี้เช้านะครับ ผมจะมา จัดการ ขุดนะครับ มีสรรพคุณหลายทางด้านที่ว่าถ้าเป็นคนไทยเขาก็จะนำนิยมไปดองเหล้านะครับรากของมันนะครับ เดี๋ยวดูลำต้นนะครับ นี่นะครับ นี่คือลำต้นนะครับ นี่นะครับ ที่ผมชี้นี่นะครับ นี่นะครับรอยเขาฟันนะครับเขาถางป่านะครับ ฟันแล้วว่าพอดีจ้างเขามาแต่ว่าเขาไม่เห็นนะครับ นี่รอยเขาฟันนะครับดูใกล้ๆนะครับ เนี่ย นี่นะครับ นี่นะครับ นี่รอยฟันนะครับ แต่ว่าคือเขาไม่เห็นนะครับ ถ้าเห็นนี่เขาคงจะขุดไปแล้วนะครับ เพราะเขาตามหาอยู่นะครับ ช่วงนี้มาเลยเปลือก ผมได้ข่าวว่าใบของมันมีสรรพคุณตรงที่ว่าเป็นเม็ด ที่ปลดปืนคันนะครับนำมายียียีตามไม่ละเอียดแล้วก็ไปโพกนะครับ มันก็จะหายนะครับ เป็นแผลเปื่อยแบบผู้พองครับ นี่นะครับ นี่ผมติดมาใบหนึ่งเนี่ยครับใช่เลย <coughs> นี่นะครับ <coughs> ขอโทษนะครับไม่ คือไม่สบายนะครับ นี่ครับขยี้อย่างนี้มันมันจะไม่มันไม่ขาดนะครับนี่มันเหนียวมากใบของมัน ขยี้อย่างเงี้ยไม่ขาดนะครับ ถ้าเป็นใบไม้ปกติมันขาดแล้วครับ แต่นี่มันไม่ขาดนะครับดูนะครับมันยังสภาพนะครับผมขยี้ขนาดนี้ นี่ครับผมดู แต่ถ้าเป็นใบไม้ธรรมดานะครับ นี่นะครับใบไม้ธรรมดานะผมจะขยี้ให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ขาดหมดแล้วครับ นี่ขาดหมดแล้ว นี่ นี่ครับจุดสังเกตของมัน คือเรานำใบมานะครับ เนี่ยใบของมันนะครับ นี่นำมาหนึ่งใบ อย่างนั้นเราก็ขยี้นะครับ ถ้าคุณไม่มั่นใจนะครับ ดูว่าใช่แล้วขยี้ดูนะครับ เนี่ย ผมขยี้แบบเมื่อกี้นะครับ มันจะไม่ขาดนะครับ เนี่ย พอขี้ออกมา มันจะอยู่แบบสภาพเดิมเลยนะครับ นี่ครับ มันไม่ขาดนะครับ นี่ครับเรียกปลาไหลเผือกครับ หายากนะครับ ถ้าผมเจอมาเนี่ยครับเนี่ยเจอมาหนึ่งต้นนะครับแต่ว่ามีทีมงานบอกว่าเขาเขา อีกที่หนึ่งมันมีอยู่ผมว่าให้เขาพาไปดูนะครับผมจะไปขุดครับ จะเอาไปใส่กระถางไว้นะครับ นี่ครับ เอฟ ซี ปกติมันจะเล็กนะครับมันเป็นหญ้ารกครับนี่หน้าเขาเพิ่งจะถางนะครับเนี่ยเป็นกระถางเนี่ย ว่าบังเอิญผมผมก็ชอบอยู่แล้วของแบบนี้ผมกรีดยางไปผมก็หันมองไปเรื่อยๆนะครับบังเอิญบังเอิญครับมาเห็นเข้าผมก็ใช่เลยครับ พรุ่งนี้ครับเดี๋ยวตอนขุดผมจะมาถ่ายดูครับตอนที่ผมขุดนำจะไปใส่กระถางนะครับผม ยังไงก็ สรรพคุณมันนะครับคือเขาดองเหล้านะครับ สรรพคุณดองเหล้าเป็นยาดองนะครับ บำรุงท่านชายนะครับตั้งแต่รากนะครับ ส่วนใบนะครับใบนำไปตำนะครับไปพอกบริเวณที่ว่าเป็นเม็ดผดปดปืนคันนะครับแล้วเป็นแผลอะไรเงี้ยเอาใบไปพอกแล้วก็ ตำตำแล้วไปพอกแผลมันจะหายนะครับ โอเคครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดแชร์นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอของดีๆก็จะมาลงมารีวิวให้ดูกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ